สวัสดีค่ะทุกคนอะตอมนะคะวันนี้นะคะ ก็มาฉีด Belotero Revive นะคะ กันที่ De LUNACLINIC ค่ะ ปัญหาของตอมนะคะ ก็คือรู้สึกว่าผิวเนี่ยมันไม่ไม่ค่อยใส ไม่ค่อยฉ่ำไม่ค่อยเด้งเท่าไหร่นะคะ คือแบบตอมมีรอยสิวด้วยทุกคนก็คือแบบว่าใช้ครีมแพงๆเท่าไหร่ก็คือแบบว่าสกินแคร์มันช่วยไม่ค่อยได้สำหรับตอมร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้นนะคะ ก็เลยมาที่นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณหมอก็มีคำถามนะคะ
ครับ
ก็คือ Belotero นี่มันคืออะไรนะคะ
ครับ Belotero มันก็มีหลายรุ่นนะครับ แต่รุ่นอันนี้เนี่ยมันเพิ่งออกมานะครับ เป็น skin booster ชนิดหนึ่งที่ที่ยาวนานกว่า Belotero รุ่น Revive ตัวนี้เนี่ยจะประกอบไปด้วย เอช เอ นะครับ ก็คือ Hyaluronic Acid หรือ Filler ที่เราเรียกกัน แล้วก็ผสมกับพวกกลีเซอรอลหรือกลีเซอรีน จะเป็นตัวที่ช่วยบำรุงผิว แล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นนะครับ เหมือนกับว่าเราผิวแห้งมากๆเนี่ยก็จะใช้ตัวนี้ในการรักษาเลย จะเป็นงานด่วนงานงานเร่งงานไวอะไรต่างๆ ก็จะใช้ตัวนี้เป็นหลักแตกต่างจาก Rejuran ซึ่งจะแก้ไขที่โครงสร้างของผิว ตัวนี้จะอาจจะช้ากว่านิดหน่อย แต่ถ้าให้เร็วกว่านี้ก็ใช้ Belotero Revive ครับ
เสร็จแล้วนะคะทุกคน คุณหมอก็คือมือเบามากไม่เจ็บเลยค่ะทุกคนก็คือพี่ๆพนักงานนะคะ บริการกันดีมากคือ love มากใครที่อยากหน้าใสฉ่ำเด้งเหมือนอะตอมนะคะ ก็เชิญกันที่ De LUNA Clinic เลย